ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ Sensor MQ7 Gas Sensor Module เป็นชุด Sensor ที่ตรวจวัดความหนาแน่นของก๊าซ Carbon Monoxide หรือ CO ในอากาศ โดยสามารถวัดได้ความละเอียดอยู่ในช่วง ยี่สิบ ถึง สองพัน ppm โมดูลนี้ใช้แรงดันไฟฟ้า สามถึง ห้า โวลต์ DC นี่คือโมดูล Gas Sensor นะครับ MQ7 นะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนตัวสีน้ำเงินนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวปรับค่าแรงดันไฟนะครับ สามารถหมุนเพื่อปรับค่าแรงดันไฟให้อุปกรณ์ Gas Sensor MQ7 นี้ทำงานได้นะครับ ก็ข้างล่างนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันนะครับ สี่ พินนะครับ พินแรกนะครับ ก็จะเป็น อนาล็อกนะครับ พินเสียบอนาล็อกนะครับ พินที่สามนะครับ ก็จะเป็นพินของกาวนะครับ ขากาวนะครับ พินที่สี่ก็จะเป็น วี ซี ซี นะครับ ขาต่อไฟเลี้ยงนะครับ ก็จะอยู่ที่ สามถึงห้า โวลต์นะครับต่อไปเราจะมาทำการนะครับ ต่อนะครับ Gas Sensor นะครับ MQ7 เข้ากับ ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ สิ่งที่ใช้ก็คือนะครับ อันนี้คือสายจัมป์นะครับ ตัวผู้ตัวเมียนะครับ สายจัมป์นะครับ ทั้งหมดอยู่ สามเส้นนะครับ สายจัมป์ตัวผู้ตัวเมีย ก่อนอื่นเราก็มาเสียบนะครับ สายจ่ายไฟนะครับ นะครับผม นี่นะครับนะครับ เราก็มาเสียบขาจ่ายไฟนะครับ เสียบเข้าที่พินนะครับ วี ซี ซี นะครับ สายสีเขียวนะครับ ก็จะเป็นขากาวนะครับ แล้วก็มาเสียบขาที่สองนะครับ ต่อจากขาจ่ายไฟนะครับ วี ซี ซี นะครับ ต่อไปเรามาเสียบขานะครับ ขาออกนะครับ อนาล็อกนะครับ ขาสุดท้ายนะครับนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ นะครับ นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ครับผมต่อไปเรามาทำการต่ออุปกรณ์ Sensor MQ7 เข้ากับไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino กันนะครับ ก่อนอื่นก็ต่อนะครับ สายไฟนะครับจาก pin วี ซี ซี ก่อนนะครับ pin วี ซี ซี เข้ากับ pin นะครับ pin ช่องเสียบนะครับ ขาไฟนะครับ ห้าโวลต์นะครับ ตรงนี้ ห้าโวลต์ จากนั้นขากาวนะครับ สีเขียวนะครับ ต่อเข้ากับ ช่องกาวนะครับ แล้วก็ สีเหลืองนะครับ ใส่ ช่องพิน ของ เอ ศูนย์ นะครับ พินศูนย์นะครับ โอเคนะครับ ก็จะได้ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ขาไฟสีแดง ต่อกับพิน ห้าโวลต์นะครับ ขาสีเขียวนะครับ สายไฟสีเขียวนะครับ ต่อกับขากาวนะครับ ขาสีเหลืองอนาล็อกต่อกับขาอนาล็อกนะครับ เอ ศูนย์ นะครับ ก็จะได้ วงการต่อวงจรแบบนี้นะครับ นะครับ โอเค ต่อไปเรามาทำการนะครับ อัปโหลดนะครับ ชุดคำสั่งเพื่อ ให้ Sensor นะครับ MQ7 นะครับ ทำงานนะครับ และสามารถตรวจ สอบค่า ก๊าซ Carbon Monoxide ได้นะครับ เราทำการต่อ พอร์ต ยู เอส บี นะครับ เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ จากนั้นก็มาเสียบเข้ากับ ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ Arduino ของเรานะครับ เมื่อเสียบ ยู เอส บี กับคอมพิวเตอร์แล้ว นำมาเสียบกับไมโครคอนโทรลเลอร์แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าอุปกรณ์ของเรานะครับ ติดไฟแล้วนะครับ นี่ครับ จะมีสีเขียวกับสีแดงนะครับ สีแดงก็คือค่าพลังงานเข้าแล้วนะครับ พลังงาน นะครับ สถานะไฟเข้านะครับ สีเขียวก็คือ แอล อี ดี นะครับ ก็คือสถานะอุปกรณ์ทำงานนะครับ หากว่า ไฟสีเขียวไม่ขึ้นนะครับ ก็ให้เรามาหมุนที่ตัวปรับตัวต้านทานตรงนี้นะครับ ตัวสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ มาปรับตรงนี้นะครับ เพื่อเพิ่มแรงดันไฟนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปเรามาทำการอัพชุดคำสั่งเพื่อให้บอร์ด Arduino นะครับทำงานสั่งการให้ Sensor ตรวจวัด ก๊าซ Carbon Monoxide ทำงาน จะเห็นว่าตอนนี้เราตั้งเป็น pin ศูนย์นะครับ ตรงนี้เป็น pin ศูนย์นะครับ คือขาอนาล็อกที่เรา ต่อไว้ที่ เอ ศูนย์ นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับก็มาคลิกที่อัปโหลดนะครับ มันก็จะทำการอัปโหลดชุดคำสั่ง ลงไปยังบอร์ด Arduino ของเรานะครับ โอเคครับ ไม่สามารถอัพได้นะครับ เกิดการ Error นะครับผม ก็ให้ท่านนะครับมาที่ Tool ตรงนี้นะครับ Tool มาที่ Port นะครับ มาเลือก Port นะครับ ที่เราทำการเสียบกับ Arduino ไว้นะครับ มาเลือก COM port สี่นะครับ โอเคครับ เลือก COM port สี่แล้วนะครับ มาเลือกบอร์ดนะครับ ก็คือ Arduino นะครับ ถูกต้องแล้วนะครับ โอเค มาอัพใหม่ครับ โอเคครับ อันนี้อัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็มาคลิกที่ Serial Monitor นะครับ เพื่อดูค่าที่วัดได้จาก Sensor นะครับ อันนี้คือค่าก๊าซ Carbon Monoxide นะครับ ซึ่งค่าที่วัดนี้จะเป็นค่าของในรูปแบบ ppm นะครับ และตอนนี้อุปกรณ์นะครับก็ทำงานอยู่นะครับ ครับผมสำหรับการตรวจวัดนะครับก๊าซ Carbon Monoxide นะครับ ด้วย Sensor MQ7 Gas Sensor Module นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรับข้อมูลข่าวสาร สดใหม่ก่อนใคร ที่นี่ที่เดียว NotebookFreedom Channel